สวัสดีครับวันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับการ สถาปนาอาณาจักรอยุธยา โดยเฉพาะปัจจัยสนับสนุน การสถาปนาอาณาจักรอยุธยาที่เป็นราชธานี ที่เจริญยาวนาน สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับ นักเรียนมาดูแผนที่ครับก่อนที่จะเป็นอาณาจักรอยุธยาเนี่ยจะมี อาณาจักรพุกาม พม่าปัจจุบันนะครับแล้วก็อาณาจักรล้านนาก็เชียงใหม่ปัจจุบันเนี่ยฮะ อาณาจักรล้านช้างก็คือลาว แล้วก็มีเวียดนามแล้วก็มีอาณาจักรเขมร มีอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรอยุธยา แต่ช่วงตอนกลางของ อาณาจักรของอยุธยาตอนกลางโดยพระบาทสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถท่านได้รวมอาณาจักรสองอาณาจักรครับเข้าด้วยกัน ก็คือรวมเอาสุโขทัยมาอยู่กับอยุธยา อ่านักเรียนมาดูว่า มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ก่อนสถาปนาอาณาจักรอยุธยาเนี่ย อ่า ก่อนสถาปนาอาณาจักรอยุธยาในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างครับ ก็มีอยู่แคว้นอยู่สองแคว้น ที่ทำให้อ่าเป็นพื้นฐานทำให้อยุธยาเจริญนะครับ หนึ่งครับแคว้นสุพรรณภูมิ อ่าแคว้นนี้ครับ มีบริเวณอยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง เคยเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณหลายๆแห่งเช่น ชุมชนโบราณตัวอูมอำเภออู่ทอง ซึ่งปัจจุบันก็คือ บริเวณที่ตั้งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทอง อีกแห่งหนึ่งก็คือชุมชนโบราณจังหวัดสุพรรณบุรี นะปัจจุบันก็คืออยู่บนฝั่งตะวันตก ของแม่น้ำท่าจีนนะครับตรงข้ามกับจังหวัดสุพรรณบุรีปัจจุบัน อาณาจักรที่สองคือละโวครับ ละโวปัจจุบันนี้คือลพบุรี ฮะเกิดมาในสมัยในศตวรรษที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดเพราะนั้น สองอาณาจักรสองแคว้นนะครับมันเป็นฐานทำให้ อยุธยาเจริญขึ้นมา อันนี้นักเรียนมาดูปัจจัยครับ มันมีปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้อยุธยาเนี่ย เป็น ราชธานีเจริญยาวนานถึงสี่ร้อยสิบเจ็ดปีนะครับพระเจ้าอู่ทองครับ ประสบความสำเร็จ ในการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาครับในปีพศหนึ่งแปดเก้าสาม นะฮะอันนี้ปัจจัย มีความเหมาะสม ดังต่อไปนี้ครับหนึ่งครับปัจจัยด้านยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์หมายถึงภูมิประเทศเป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบสามสายครับทำให้สะดวกในการป้องกันตัวเมือง อ่าเป็นที่ ตั้งมั่นในการรับข้าศึกได้อย่างดี สองครับ ฤดูน้ำหลากเนี่ยบริเวณรอบนอกพระนครน้ำจะเจิ่งนองครับข้าศึกไม่สามารถเข้ามาตั้งทัพได้ และต้องเอ่อถอยทัพกลับในช่วงฤดูน้ำหลาก ปัจจัยด้านเศรษฐกิจครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหารครับพื้นที่เหมาะแก่การเพาะปลูกโดยเฉพาะปลูกข้าว ทำเลที่ตั้งเอื้อต่อการเป็นศูนย์กลางการค้นคว้าครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือเป็นศูนย์กลางของการค้าเลยแหละครับเพราะมีแม่น้ำไหลมาบรรจบกันสามสาย ก็ได้แก่แม่น้ำลพบุรีเนี่ยทางด้านเหนือ แม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกและทิศใต้ แม่น้ำป่าสักอยู่ทางทิศตะวันออก มาดูปัจจัยด้านกำลังคน มีกำลังคนเข้ามาทำมาหากินอย่างคับคั่งเพราะมีความอุดมสมบูรณ์จึงสามารถเป็นกำลังไพร่พลในการก่อตั้งและขยายอาณาจักรได้เป็นอย่างดี ปัจจัยด้านวัฒนธรรม เป็นบริเวณที่มีความเจริญมาช้านานในด้านพระพุทธศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยทวารวดี ปัจจัยด้านการเมืองครับ ในช่วงเวลาที่อยุธยากำลังขยายอำนาจทางการเมืองนั้นก็เป็นเวลาที่อาณาจักรสุโขทัยทางเหนือและอาณาจักรเขมร ทางตะวันออกกำลังเสื่อมอำนาจลง พระเจ้าอู่ทองเป็นผู้ที่มีกำลังอำนาจมากเพราะ สืบเชื้อสายมาจากแคว้นละโวอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงแห่งแคว้นสุพรรณบุรี จึงได้รับการสนับสนุนจากสองแคว้นดังกล่าวเป็นอย่างดี ในการสร้างราชธานีใหม่ที่อโยธยานะฮะ ข้อดีครับ ข้อดีของทำเลที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยาก็คือ ที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งมีลักษณะเป็นเกาะ มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบไหลผ่าน ลพบุรีไหลจากทิศเหนือ โอบไปทางทิศตะวันตก แม่น้ำป่าสักไหลทางทิศตะวันออก แม่น้ำเจ้าพระยาไหลทางทิศใต้ และเกิดผลดีก็คือ พื้นดินมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก การหาเลี้ยงชีพสะดวกในการคมนาคม เพราะว่า ในสมัยนั้นอาศัย อาศัยการคมนาคมทางน้ำเป็นสำคัญ สะดวกในการค้าขายติดต่อกับต่างประเทศเพราะอยู่ใกล้ทะเล เรียนมาดูแผนที่ครับ แผนที่อยุธยานะครับอันนี้เป็นเหมาะสมในในในด้านยุทธศาสตร์ เหมาะสมในด้านยุทธศาสตร์เพราะมีแม่น้ำล้อมรอบยากแก่การเข้าโจมตีและหากเข้าล้อมกรุงไว้จะทำได้เฉพาะฤดูแล้งเท่านั้นนะครับ นะเมื่อถึงฤดูน้ำหลากน้ำท่วมบริเวณรอบพระนครข้าศึกจำเป็นต้องถอยทัพกลับไป อันนี้ว่าเป็น ชัยภูมิเป็น ที่ภูมิประเทศที่เหมาะสมมากอันนี้เป็นแผนที่เขาบอกเหมือนเรือสำเภานะครับคล้ายเรือสำเภานะมีแม่น้ำล้อมรอบสามสายตลอดเวลา นะฮะในสมัยสมเด็จ พระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง นะฮะเจริญยาวนาน สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีเพราะว่าความสามารถทางด้านการทูตการเมืองการทหารของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองครับ และก็พระมหากษัตราธิราชทุกๆพระองค์นะครับ กิจกรรมการเรียนรู้นะฮะ กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ ในบทเรียนนี้นะครับ ให้นักเรียนสังเกตภาพแผนผังเมืองอยุธยาแล้วตอบคำถามครับ อันนี้เป็นภาพแผนผังเมืองอยุธยานะฮะ อาจจะตัวเล็กไปนิดนึง นักเรียนก็ตอบคำถามนะครับที่มาสเตอร์ไฮไลท์ไว้นะครับ อย่างคำถามข้อที่หนึ่งเนี่ย แม่น้ำล้อมรอบอยุธยามีแม่น้ำอะไรบ้าง ข้อสอง สถานที่สำคัญในในแผนผังเมืองอยุธยาเนี่ย ให้เรียนยกตัวอย่างมาอย่างละสองสถานที่ เช่นวัดเจดีย์บ้านป้อม นะ แล้วก็ ข้อสามการตั้งเมืองในบริเวณนี้มีผลดีและผลเสียอย่างไร ให้เราวิเคราะห์นะครับมีข้อดี ข้อเสียอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัด ทั้งหมดสิบข้อตรงนี้ให้เรียนเติมคำลงในช่องว่าง ให้สมบูรณ์และถูกต้องนะ ข้อหนึ่ง ไล่มาครับลำดับมาจนถึงข้อสิบนะครับ เรียนก็อ่านตรงนี้เดี๋ยวซูมไปใกล้นิดนึงจะได้เห็น แบบฝึกหัดชัดเจนนะครับ คราวนี้ช่วงหลังจากที่หนูฟังสิบนาทีนะฮะ สิบถึงสิบห้านาที มาสเตอร์จะให้แข่งขันตอบคำถามครับ คือให้นักเรียนเปรียบเทียบแผนที่อาณาจักรอยุธยา กับแผนที่ประเทศไทยในปัจจุบันนะครับว่ามีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร นะโดยให้เรียนร่วมแสดงความคิดเห็น ตรงนี้เดี๋ยวนักเรียนจะได้ตอบนะฮะคือเปรียบเทียบหรือวิเคราะห์ว่า แผนที่เนี้ยอันนี้คือแผนที่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ นักเรียนให้เปรียบเทียบกับแผนที่ประเทศไทยในปัจจุบัน นะครับ ซูมให้ใกล้นิดนึงนะครับจะได้เปรียบเทียบได้ นะฮะ สวัสดีครับ